ได้เลยค่ะก็เป็นประกาศนะคะคือปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะก็ มีได้รับมอบอำนาจมานะคะก็มีคำสั่งให้ปลดนายทหารออกจากราชการนะคะ ก็คือให้ปลดนาวาเอกอลงกรณ์ปลอดดี นะคะออกจากราชการเป็นนายทหารกองหนุนไม่มีเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเพราะทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วร้ายแรงนะคะ
ครับ
ก็ให้มีคำสั่งนะคะตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมเป็นต้นไปเนาะแล้วก็ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปด้วยนะคะ
ซึ่งนายทหารท่านนี้นะครับเป็นผู้อำนวยการกองคลังครับ ในส่วนของฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ
ค่ะ
และเข้าใจว่าคงกินน้ำเปลี่ยนนิสัยเข้าไปเยอะมาก ก็เลยออกอาการแล้วก็โอ้โห
อืม
ต่อว่าตำรวจนะครับแล้วก็มีคำสบถเยอะแยะอ้างว่าเป็นคนใหญ่คนโตแล้วก็ไปพาดพิงเบื้องบนอะไรเนี่ยครับ
อืม
มันก็เลยงานเข้าครับกลายเป็นประเด็นโดนปลดออกเลยเนี่ยครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อนๆถ้าตามข่าวกันก็จะเห็นข่าวนะครับว่าผบ.ทร.ครับ พลเรือเอก สมประสงค์ครับ นินสมัยเนี่ยครับผู้บัญชาการฐานเรือคนซ้ายเนี่ยครับ ส่วนคนขวานี่ก็พลเรือโทนฤพล นะครับเกิดศาสตร์เนี่ยครับ
ค่ะ
ท่านก็
ธำรงวินัยตัวเองเลย
เป็น ก็เลยทำโทษตัวเองนะครับในฐานะที่บังคับบัญชาเนี่ยไปกระทำผิดลักษณะอย่างนั้นหนึ่งในการทำลงเรื่องบทลงโทษทางวินัยครับก็คือต้องโกนผมด้วยนะครับ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ช่วงนั้นครับแต่ว่าวันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่กว่าครับที่มีการปลดนอ.อลงกรณ์ แบบที่โอ้โห ไม่เคยเห็นลักษณะนี้มาก่อนนะครับแต่
ค่ะ
ก็คงเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีนะครับสำหรับพวกที่ชอบกินน้ำเปลี่ยนนิสัยเนี่ยครับแล้วถ้าเกิดเป็นข้าราชการโดยเฉพาะถ้าเป็นทหารเนี่ยครับแล้วมันเกิด ลักษณะอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยครับโอ้โหมันหมดอนาคตเลยครับ
สนับสนุนโดย
ดำสุโขทัยอาณาจักรรถสวยซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบรรทุกมือสองทุกชนิดตั้งแต่6ล้อ10ล้อหัวลากหางพ่วงรถเครนรถแมคโครดูแลทั้งซื้อขายและมีไฟแนนซ์รับรองลูกค้าบริการถึงบ้านทั่วประเทศปรึกษาได้ทุกกรณีแบบจบที่เดียวโทร 089-708-7998 Line ID ดำ86อาหารโฮมเมดตราสีชาววังอาหารและขนมอร่อยๆและผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปผ่านมาตรฐานไทยขอแนะนำสินค้าตัวใหม่หมูหมักสูตรต่างๆกับกรรมวิธีที่สืบทอดมายาวนานสายปิ้งย่างยิ่งไม่ควรพลาดสั่งทานกันในครอบครัวหรือเจ้าของธุรกิจร้านปิ้งย่างทั่วไปรับรองลูกค้าจะถูกใจในรสชาติความอร่อยเรามีกำลังผลิตได้เพียงพอยิ่งสั่งมากราคายิ่งลดและส่งฟรีทั่วประเทศสนใจสั่งซื้อที่ Line ID 2475112 เฟซบุ๊ก อึ้งเอี๊ยะซือ มารน้อยบูรพา